แอลลี่ตั้งเป้าซื้อบ้านเงินสดให้พ่อแม่ ไม่ช็อปแบรนด์เนมกินข้าวกอง แอลลี่-อชิรญา สถานะหัวใจยังว่าง เตรียมเก็บเงินซื้อบ้านให้ครอบครัว มีผลงานให้ติดตามอย่างต่อเนื่อง สำหรับนักร้องสาวสวย แอลลี่-อชิรญา นิติพน เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกมา ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดี แถมยังมีงานอีเวนต์รุมอย่างต่อเนื่อง จนคิวแน่น งานนี้เจ้าตัวออกมาเปิดใจเตรียมเก็บเงินซื้อบ้านด้วยเงินสดให้ครอบครัว พร้อมเคลียร์สถานะหัวใจหลังถูกจับจิ้นกับหนุ่มๆอยู่ตลอด โดยแอลลี่เผยว่า เรื่องซื้อบ้านตอนนี้ยังไม่ได้ครึ่งหลังเลยค่ะ ตั้งใจจะเก็บเงินซื้อเงินสด ไหนๆทำงานแล้วก็อยากเก็บไว้ทีเดียวเลย ไม่ได้ตั้งงบเลยค่ะ แค่อยากอยู่กับคุณแม่ คือหนูอยากซื้อบ้านให้ทุกคนในครอบครัวเลย จะทำได้ไหมอะ งานติดต่อมาได้นะคะ กี่สิบล้านไม่รู้เลยค่ะ แต่แอบดูๆก็โอ้เหมือนกันค่ะ หรือสร้างบ้านในเดอะซิมก่อน มันเป็นความฝันของหนูตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ อยากทำอะไรให้เขาภูมิใจด้วยค่ะ มีอะไรจากการทำงานก็อยากให้เขา จริงๆครอบครัวหนูก็บอกตลอดว่าไม่เอาไม่เอา หนูก็บอกอ้อมๆค่ะ ทำงานมาก็เก็บเงิน 98% เลยค่ะ กินข้าวกองอร่อยมาก ไข่เจียวอร่อยที่สุดเลยค่ะ เคยเอากลับบ้านด้วยค่ะ ของขวัญให้ตัวเองก็มีค่ะ คือหนูก็จะแบ่งเก็บไว้ในงบที่เราจัดสรรไว้ค่ะ สำหรับเพลงใหม่ ซิกแซก กระแสดี เป็นเพลงที่พี่เดอะทอยแต่งให้ เพลงนี้เป็นตัวหนูมากที่สุดเลยค่ะ ใครมีเวลาว่างก็ไปฟังไปเต้นกันได้เลย ทำงานกับพี่ทอยก็สนุกมากเลย เพราะเคยร่วมงานกันมาก่อนบ้างแล้วค่ะ ส่วนเรื่องหัวใจปรางด้วยไหม ว่างมากค่ะ ไม่มีใครเลยค่ะ หนูบอกทุกคนว่า DM หนูพังตลอดไม่ขึ้นเลย ถ้าใครส่งมาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ กับแทท ATLAS เป็นเพื่อนกันค่ะ หนูมีเพื่อนในวงการเยอะมาก ถามว่ากดดันไหม ไม่ค่ะ เพราะเป็นเพื่อนกันหมด ชิลมากๆ เราก็รู้ๆอยู่ว่าเป็นยังไงค่ะ
ยังไงล่ะพี่
ตั้งเป้าว่าจะซื้อบ้านได้ซื้อยัง
เออซื้อบ้านเรายังไง
บ้านถึงไหนแล้วที่จะ
ซื้อบ้าน
แอล
ซื้อบ้าน
พี่หนูยังไม่ได้ครึ่งหลังเลยค่ะตอนเนี้ย
คือแอลลี่จะเก็บเงินสดก่อนแล้วค่อยซื้อทีเดียวหรือเงี้ยเหรอลูก
แสดงว่ามัน
หนูอยากเก็บไปเยอะๆก่อนเลยค่ะเพราะตอนนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปถึงไหนแล้ว
เออ
ทำไมคุณถึงตั้งใจที่จะเก็บ
ค่ะแต่ว่า
เออทำไมซื้อเงินสดอะลูก
เงินสด
เพราะว่าไม่รู้อะค่ะหนูรู้สึกว่าแบบไหนๆก็ทำงานนะตอนนี้ก็อยากเก็บไว้ทีเดียวแล้วก็แบบปุ้มซื้อเลยแต่ว่าอาจจะอีกนานเลยค่ะพี่น่าจะ
อืม อืม
เราตั้งไว้เท่าไหร่อ่ะพี่
แล้วจะมี budget ไหมเออ budget เรา
เออ
ไม่มีไม่มีเลยค่ะหนูแค่อยากได้บ้านที่แบบไว้อยู่กับ
เท่าไหร่ลูก
แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็จริงๆก็แบบอยากซื้อบ้านให้ทุกคนในครอบครัวเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งโอ้โหพี่ชาตินี้หนู
เออเออ โอ้เหรอ
กี่หลัง
จะทำได้ไหมอะ
หมายความว่าจะซื้อให้คนละหลังหรือว่าให้เป็นหลังใหญ่แล้วมาอยู่ด้วย
เออ
คือหลังใหญ่ก็ดีแต่ว่าคือด้วยความที่แบบเหมือนคุณยายหนูอยู่ตรงนึงพ่อหนูอยู่อีกตรงนึงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยากแบบอยากทำอะไรให้เขาแบบภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กัน อ่าอ่า อ่าฮะ
เรียกว่าอาจจะ
ใช่
อ๋อ
ซื้อเป็นที่แล้วก็แบบปลูก
โอ้ยแต่ว่าหนู งานจ้างได้นะคะ พี่ติดต่อได้นะคะ
หรือชอบทำงาน
แล้ว ถ้าโปรเจกต์อย่างเงี้ยมันต้องตั้งไปสักกี่ล้าน
หนูไม่รู้เลยอะค่ะเพราะตอนนี้หนูแบบแอบดูดู
กี่สิบ
อืม
ก็โอ้
แต่ราคาบ้าน
แต่ตอนนี้
ว้าว
มันจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะอัน
ใช่
เออ
นี้ตอนเนี้
ไหมคะ
ราคามันขึ้นเลย
ย
หรือหนูแบบอยู่ในเกมแล้วสร้างบ้าน The Sims กับครอบครัวไปก่อน
ไปก่อนเหรอ
<laughs> อาจจะแบบใช่ค่ะในช่วงที่เก็บไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
เออ
เออ
มันก็ค่อนข้าง แพงอยู่ค่ะ
เอออันนี้คือเป็นไอเดียอันนี้คือได้บอกกับคุณพ่อคุณแม่เราไหมรู้ว่าเราอยากจะซื้อบ้านให้ท่านอยากจะทำบ้านให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นแบบความฝันหนูตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะว่าคือมากสุดแบบ
อืม
goal ของหนูคืออยากสร้างบ้านให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าแบบไปไม่ถึงจุดนั้นก็
เออ อ่า
อยากจะแบบว่า
ซื้อ The Sims มาเล่นก่อน
<laughs> ด้วยค่ะแล้วก็แบบ <laughs> อยากทำอะไรให้เขาภูมิใจแหละค่ะแบบว่าหนูมีอะไรที่ได้จากการทำงานก็อยากจะให้เขาอะไร
แรงมาก เออ เหมือนแบบให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะอยากให้เขามากกว่าเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ใช้เงินอยู่แล้วค่ะ
แล้วที่ผ่านมาก็แอลลี่มีให้อะไรป้าไหมคะให้คุณพ่อคุณแม่ซื้ออะไรให้บ้างลูกที่เป็นชิ้น
เออ จริงๆครอบครัวหนูจะบอกตลอดว่าแบบไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเลยต้องหาวิธีแบบอ้อมๆอะค่ะใช่ค่ะก็ต้องแบบ
เออเออ อ๋อ
แสดงว่าเราก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เขาบ่อยไหม
ว่า ก็พยายามนะคะใช่แต่ว่าบางทีคือแบบสมมติวันเกิดคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแม่ก็จะอยู่กับหนูตลอดหนูก็ไปแอบซื้ออะไรให้เขาไม่ได้แต่ว่าปีหน้าหนูจะเริ่มแล้วค่ะตั้งเป้าว่าแบบจะหาของขวัญให้ทุกคนในครอบครัวแล้วค่ะ
อ๋อ อืม หนูแล้วหนูแบ่งสัดส่วนยังไงลูกกับการแบบทำงานมาอย่างเงี้ยได้เงินก้อนหนึ่งหนูแบ่งเก็บเท่าไหร่แล้วใช้เท่าไหร่
ชิ้น
หนูเก็บหมดเลยค่ะ
โอ้100%เลยเหรอ
ใช่หนูก็ประมาณแบบ98%ใช่ค่ะ
เอลลี่ไม่ใช้เลยเหรอ
อ่ะแล้วค่ากินกินอยู่
<laughs> กินอยู่
2% กินอะไรอะลูก
กินอยู่
ออฟฟิศบริษัท
ปกติ
ฮะ
ไม่ค่ะก็คือสมมติว่าแบบหนูไปออกกองอย่างงี้ก็จะมีข้าว
อ่า มีข้าวกล่อง
อ๋อเข้ากอง
กองใช่ ใช่ก็
เรากินข้าวกองเหรอ
รอ
ใช่ค่ะพี่อร่อยมาก
เออ
เออ
ข้าวไข่เจียวอร่อยที่สุดในโลกค่ะ
เออ
อย่า
ใช่
แล้วหนูเอากลับไหม
บอกว่าหนูอย่าบอกว่าหนูกลับบ้านนะ
เคย <laughs> ไม่หนูไม่ได้แบบว่าอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
เออ
ก็แค่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราไปเราก็
อ่า
พี่ๆเขาเตรียมข้าวมาให้
อย่างนี้เป้าหมายหนูไม่น่านานแล้วลูก
เราก็ทาน
อ้าว
ทำได้แน่นอนแอลลี่ตั้งใจ
หมดแล้วน้องเขาอะ
คือประหยัด
นะเออ
ประหยัดเพื่อที่จะซื้อบ้านใช่ไหม
ใช่จริง
เออ
ลูก
ด้วยค่ะแต่ว่าจริงๆหนูก็มี moment ที่แบบว่าสมมติทำงานมาแล้วได้ก้อนหนึ่งสามารถเก็บครึ่งก้อนได้แล้วก็ แบบซื้อของขวัญให้ตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบ้าง
อืม อันนี้ไม่ช้อปปิ้งไม่ซื้ออะไรเหมือนแบบในวัย gen เราที่เขาแบบอยากได้กระเป๋าอยาก
เออ
อืม
ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันเริ่มขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าหนู
อ่าอ่า
<laughs> แต่ว่าหนูพยายามเก็บเหมือนกันก็คือเราจะมี
เออ
เซตว่าแบบเราจะซื้อได้แค่แบบแค่นี้นะอย่างเงี้ย
อ๋อกำหนด budget
กำหนดใช่ค่ะจะ strict มาก
แสดงว่าตอนนี้เราคือบริหารเงินเองหรือว่าให้คุณแม่ช่วย
เออ
ๆแม่ช่วยด้วยค่ะแต่หนูจะเป็นคนแบบว่าถามแม่อีกทีว่าแบบเอ๊ะเป็นไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ใช่
อืม อืม อ่า มีเอาไปลงทุนหรืออะไรให้มันแบบ
ยังเลยค่ะ
ให้เงินมันงอกเงยไหมลูก
จริงๆหนูอยากมากมากเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่ามันเริ่มยังไงเดี๋ยวหนูจะต้องไป research แล้วว่าแบบทำยังไง
เออ
แล้วที่ทำถึงเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยมาเป็นไงบ้างคะจะล้านวิวแล้ว
ใช่ อุ้ยได้เลยค่ะ โอ้
เออยังไงล่ะซิกแซกน่ะ
ได้ค่ะ Six Sack อุ้ย
อุ้ยคนเข้ามาแบบซิกแซกเลยอ่ะเมื่อกี้อะยังไงล่ะ
ค่ะก็เพลง Six Sack หนูนะ <laughs> เพลง
เออบ้านๆอยู่น่ะ
Six Sack หนูนะคะเป็น
ได้อยู่แล้วเพลงใหม่ขายงานหาเงินก่อนค่ะจะซื้อบ้านค่ะ
เพลงอะไรอ่ะ เออยังไงลูก
ใช่เป็นเพลงใหม่นะคะก็ถ้าทุกคนยังไม่ได้ฟังกันก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดที่พี่เตยพลอยแต่งให้
โปรโมทเพลงค่ะ
อ่า
ค่ะก็เป็นเพลงที่หนูว่าเป็นตัวหนูมากที่สุดและอยากให้ทุกคนได้ไปดู MV กันก็คือ search ว่า Six Sack Ally ได้เลยค่ะแล้วก็จะเห็น
เออ
MV ก็ฝากกดเข้าไปดูแล้วก็ถ้าใครมีเวลาว่างก็กดดูเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็ไปเต้นตามได้ใช่ไห มี challenge ใน
ใช่ค่ะ
TikTok
ใช่ค่ะ มี challenge ใน TikTok ด้วยค่ะ ก็สามารถไปเต้นกันได้จริงๆท่าเต้นง่ายมากค่ะ
แล้วตอนหนูทำเพลงกับพี่ทอยเป็นไงบ้าง
สนุกมากค่ะ
เออ
สนุกมาก เพราะว่าหนูเคยร่วมงานกับพี่พลอยตอนถ่ายโฆษณาไปแล้วค่ะ แต่ว่าพอร่วมงานอีกครั้งก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยกล้าพู
เออแปลกๆแอลลี่ไม่ตอนเดินสายไม่มีคิวไปเรื่องเล่าเช้านี้อะลูก
ดคุยมากขึ้นค่ะ
มีไหม
ชวนได้ชวนได้
ไปแล้วไปแล้วไป
เออชวนพาน้องไปโปรโมทหน่อยสิไม่ให้น้องเข้าโปรโมท
ชวนได้
ไม่แต่พี่ยังไม่มีคิว
ล่ะ เออ
ไป
ให้น้องเข้าไปโปรโมทด้วยไม่ใช่มาอย่างนี้
คิวเต็มคิวเต็ม อ้าว
หลายคนชื่นชมว่าแบบแอลลี่แบบเพลง
ค่ะ
เดี๋ยวน้องไป
ดูโตขึ้นท่าเต้น
ขอบคุณ
เออ
แบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ ก็จริงๆแล้วที่ผ่านมาแบบว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าหนูอายุน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆก็น้อยแหละค่ะ
เด็ก
<laughs> แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยมันถึงขั้นหนึ่งแล้วที่เราอาจจะโตขึ้นนิดนึงค่ะ
อืม
ก็ 20แล้วใกล้20แล้วค่ะ
เออ ตอนนี้งานอินเตอร์อะไรมันเริ่มมีหรือยังคะแอลลี่
เริ่มมีเข้ามาแล้วค่ะก็ดีใจมากๆที่
เออ
T-pop ไปได้ไกลขนาดนี้ เพราะว่าจริงๆมีหลายๆ festival ที่แบบหนูเห็น T-pop เป็นแบบ headliner อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดีใจมากๆ
เออ
แล้วก็หนูเองก็จะได้ไปร่วม festival ที่ฮ่องกงด้วยค่ะ
คือเดือนไหนลูกฮ่องกง
เดือนหน้าค่ะถ้าเกิดว่ามีแฟนๆฮ่องกงคนไหนว่างก็ไปได้นะคะ
เดือนหน้า เออเป้าหมายแอลลี่อยากจะไปแบบว่าระดับอินเตอร์แค่ไหนคะ
ก็จริงๆแล้วหนูก็อยากพา T-pop ไปแบบว่าสู่โลกแหละค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเราก็มี talent กันหมดเลยทั้งวงการค่ะแล้วรู้สึกว่าผลงานของเราก็ว้าวกันมากๆแต่ว่าทั้ง
อืม อืม
T-pop อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหนูกับเพื่อนๆทุกคนพี่ๆแล้วก็น้องๆในวงการแบบว่ามี potential มากๆที่จะไปได้ไกลค่ะก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะ เออเป็น Okidoki Fest ค่ะใช่ค่ะหรือเปล่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ อาเซียน festival
ให้งานก็ปังงานก็ปังแล้วหัวใจก็เหมือนจะปังเหมือนกัน
อ่ะ
เออดู
ใช่ไหมคะแอลลี่โอ้ยเพราะ
อุ้ย
ยังไงล่ะ
ช่วงนี้มันฮอตมันมีผู้ชายมาขายขนมจงขนมจีบบ้างไหม
ใจเป็นยังไงบ้าง
มีเหรอ
คุณ
มี
มีเหรอ
น้องยังเด็กอยู่เลยถามเรื่องผู้ชาย
เฮ้ยพี่
ไม่มีน้องโสด โสดตอบไปเลยลูก
อ่าใช่ค่ะก็ว่างมากค่ะติดต่อได้
เฮ้ยเปิดใจเหรอเปิดใจแล้วเหรอ
ไม่ ไม่ พี่ PR ไม่แต่ว่าก็จริงๆไม่มีค่ะไม่มีคือ
เออ
หนูบอกทุกคนตลอดว่า DM หนูพังซึ่งมันพังจริงๆค่ะก็เลยไม่รู้เลยใช่ค่ะ
เออ
อ่า
อุ้ยใช่ค่ะเหลืออีก1 นาที
ถ้าจีบต้องจีบผ่านค่าย
เออ
อันนี้เรา
ได้ค่ะโอ้ได้ได้
เออ
อันนี้เราเข้าใจแล้วมั้ยถ้าเขา DM มาก็คือเขามาจีบเราเขาไม่ได้ติดต่องานเราผ่าน
ได้ได้แล้วก็ <laughs> ก็จริงๆผ่านค่ายได้ค่ะแล้วก็ขอให้มีงานด้วยนะคะใช่ทำงานทำงาน
มันว่างหรือเราไม่เช็คค่า DM เราอ่ะ
จริงๆมันเช็คไม่ได้เลยค่ะมันพังอ่ะเหมือนมันไม่ขึ้นมาเลยค่ะ
DM น้องพัง เออ
ใช่ก็เลยไม่รู้จริงๆถ้าเกิดว่าใครส่งมาก็หนูขอโทษด้วยนะคะหนูไม่เห็นจริง
เออโอเค
เพราะว่าเขาจับเราจิ้นกับน้องแทท ATLAS
ๆอ่
โอ
เป็นยังไง้บ้าง
า
ยังไง
กับตรงนี้
ค่ะก็
โอ้ยยิ้มเลยเวิร์กพอยต์
เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนในวงการเฉยๆค่ะใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าเป็นไงบ้างถ้าคนเขาจะเชียร์คู่เรารู้สึกยังไง
เออ
เออ
บ้าง
โอ้ก็จริงๆแล้วหนูมีเพื่อนในวงการเยอะมากค่ะใช่ก็เราก็เป็นเพื่อนกันหมดค่ะแล้วก็
เยอะ
มันจะกดดันหรือมันจะเกรงไหมกับการที่แบบคนมา
ค่ะ
ควรจับตามอง
จับตาคู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆไม่นะคะเพราะหนูรู้สึกว่าก็เป็นเพื่อนกันหมดแล้วก็ชิลมากๆค่ะเราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชิล
โอเค ไม่มีอะไรค่ะ insert insert อ่ะ